หนอนอะไรครับพี่น้องครับ หน้าตาแปลกๆครับผม ดูครับผมมีปากด้วยครับผมโอ้ย มีปากมีลิ้นครับผม อันนี้ครับผมเมาตาครับผมกินใบกรูดผมหมดเลยครับผม ที่ไหนได้ครับผม มันหลอกตาผมครับ <laughs> นี่หัวมันอยู่นี่ครับผมโอ้นี่มันแค่ลายมันครับผมไม่ใช่ตามันครับผมตาอยู่นี่ครับผม <laughs> โอ้ยดูครับผม มันประหลาดดีครับผมดูเหมือนอะไรครับผมดูครับเหมือนหัวเขาจริงๆครับนี่ก็เหมือนตาเขาครับผมแต่ไม่ใช่ครับผมนี่ครับผมหัวก็อยู่นี่ครับผม เออ ทำให้ผมมุนหมดนะครับผมไม่เคยเห็นนะครับผม หน้าตามแปลกๆครับ อืม เออคิดว่ามันมีลิ้นด้วยมีปากเหมือน อะไรก็ไม่รู้ครับผม <laughs> ตัวใหญ่ครับผม ประมาณนิ้วชี้เลยครับ ไม่รู้หนอนอะไรครับผมกินใบกรูดนะครับ อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องคนครับผมวันนี้ก็ เมามิ้มครับผมเมื่อตะกี้เดินมาเจอมิ้มหนึ่งรังครับ อยู่รังก็สวยครับผมแต่ว่า น้ำหวานน่าจะไม่มีครับผมน่าจะมีแต่ตัวหนครับผม ก็ต้องลุ้นกันดูครับผมเผื่อว่า พอได้กินครับผม น่าจะพอได้กินครับรังก็แปลกๆยังไงก็ไม่รู้ครับผม แต่ผมว่าน่าจะมีรังหรือว่ามีน้ำหวานบ้างแล้วครับผม หรือไม่ก็อาจจะ อาจจะนะครับผมอาจจะเพิ่งมาเคาะครับ โอ้แต่ว่าดูแล้วน่าจะมีรังแล้วครับผมแต่ว่าน้ำน่าจะไม่มีครับผมนี่เลยครับผม นี่เลยครับเจ้ามิ้มของเราครับผม เอ้ยดูหน่อยๆครับผมไม่รู้มีอะไรบ้างหรือเปล่าครับ มันนวลๆยังไงก็ไม่รู้ครับผม เออมีไม่มีเดี๋ยวก็ ตัดมาดูกันครับ โอ้โห ไม่มีรังครับผม นี่เลยครับผม เพิ่งมาเกาะนะครับ อืม แปลกครับผม ผมก็เห็นไว้ประมาณยี่สิบวันแล้วครับแต่ว่า ไม่สร้างรังนะครับผมไม่โตรังไม่สร้างรังไม่มีน้ำนะครับ ไม่รู้เพราะอะไรครับผม มีน้ำสักนิดไหมครับผมไม่มีเลยครับผม มีแต่เกสรนิดเดียวเองครับ โอ้ดูครับ ก้นหัวน้ำไม่เยอะครับผมรังก็ ตัวก็เยอะนะครับผมแต่ว่าก็ไม่สร้างรังนะครับ เราดูก็รู้เลยครับผมว่าบริเวณนี้ไม่มีน้ำหวานครับผม หรือว่าดอกไม้ไม่ก็จะมีนะครับ เขาเลย ไม่สร้างรังหรือว่าไม่หาน้ำหวานนะครับผม ผมดูดูแล้วผมว่าเหมือน ก็ มีแต่รังแล้วก็ไม่มีหัวน้ำแต่ก็ไม่มีทั้งสองครับผม โดยสร้างไว้แล้วแต่ว่าไม่ทำโตแล้วครับผม ก็แปลกเหมือนกันครับผม ที่จริงผมว่าน่าจะมีตัวมันบ้างถึงจะไม่มีน้ำครับผม มิมน้อยครับ ความจริงตัวเยอะนะครับผมรังก็สวยครับแต่ว่า ก็ไม่สร้างครับผม โอเคครับผมลงครับปล่อยให้ตัวเขาเข้ามาเกาะดีกว่าครับผม โอ้ ขึ้นมาเสียเที่ยวตามๆครับผมมิมก็สนุกเล่นสนุกครับผมไม่ได้ทำอะไรครับ <laughs> โอเคครับผม หน้าตาประหลาด สีสวยครับผม ที่ไหนได้ครับผม มันหลอกตาผมครับ <laughs> นี่หัวมันอยู่นี่ครับผมโอ้นี่มันแค่ลายมันครับผมไม่ใช่ตามันครับผมตาอยู่นี่ครับผม <laughs> โอ้ยดูครับผม ประหลาดดีครับผมดูเหมือนอะไรครับผมดูครับเหมือนหัวเขาจริงๆครับนี่ก็เหมือนตาเขาครับผมแต่ไม่ใช่ครับผมนี่ครับผมหัวเขาอยู่นี่ครับผม โอ้ ทำให้ผมมุนหมดนะครับผม